ครับถ่าย
งวดนี้งวดนี้ปู่ว่าจะได้เกาะเฮ็ด
เฮ็ดจังได๋ก็ถือบายปูไว้ก็บ่อยู่เขา
บะอีปูไว้ก็บ่อยู่
อืม
เฮ็ดจะได้กับเขา อืม
ครับ
สามคู่เลขสามตัวติดเก้าสิเอาไว้ทั้งสามแล้วก็เวลาโค้งสุดท้ายตัดให้ชุดเดียว
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ ครับคุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับ วันนี้ผมเดินทางมาแล้วนะครับ เลขคุณที่รอคอยกันทั้งประเทศเลยนะครับสำหรับเลขปู่เสือสายเขมรงวดนี้ จะให้เลขอะไรเดี๋ยวเราเข้าไปติดตามรับชมนะครับผมเพราะว่างวดที่แล้วเนาะหกสี่ตรงๆ เต็มๆ เข้ากันคงจะได้กันทั่วประเทศนะครับสำหรับคลิปนี้เรามาตามให้แล้วเด้อปู่เสือสายเขมรนะครับ ไปเข้าไปหาปู่กัน ไปด้านในไปกันเลย
นี่นี่คัดออกเก็บไว้
คัดมาแล้ว
ครับนมัสการครับปู่
ครับนมัสการครับ
ครับครับ
โอ้ยเลขก็บ่ถูกดอกปู่บ่ได้
ปู่ครับ
ซื้อแล้วบ่ซื้อ
ซื้อ
เน้นให้จ้าๆแล้ว
เอ่อ เออเฮ็ดจังไดมันลืมมันไปหลายหม้องมันลืมแหมปู่ก็เน้นเน้นให้จนว่าหกสี่
กลับให้กลับให้พร้อมมัน
อือ
นี่ก็สิกลับให้พร้อมในตัวเน้นมัน
ครับ โอ้สิเข้าอีกคืองวดที่แล้วบ่ปู่
โอ้ยฟันนี่ปูไว้ก็บ่อยู่
บ่ เอานะครับจังไดบ่ได้ซื้อของมาถวายซื้อน้ำหยังถวายอ่ะ
แต่แต่เลขเลข
ครับ
ถวายเป็นอันนี้แหละครับอืมเป็นพ่อได้ค่า
ของนี่นะ
ให้ค่ายาสูบค่ากาแฟ
กาแฟ โอ้ยยาสูบเขาบอกให้ถวายพระเด้
บ่
แม่น
ห้ามบ่ซุมื้อนี่
แม่นแม่น
เด้อฟังแล้วเลขเลขสามตัวมันจะมีหกสูตร
แน่
ครับ
โอ
หก้
ยบ่ทันได้เว้ากันก็สิบอกเลขเอาโลดจังสิเฝ้าไปใส่ฮะนี่
<laughs>
โอ้ย
บอกไหมว่า
อ่า นี่บอกเป็นเลขงวดวันที่สิบหกนี่
นี่นะวันที่
ใส่งวดที่แล้วเบิ่งนี่
วันที่แล้วโอ้ยมันอยู่สายดอกก็ต้องเบิ้งดอกเบิ้งในโทรทัศน์นั่น
หายไปแล้ว อ๋อเบิ่ง
โทรศัพท์น่ะ
อืม
เบิ่งชุดเก่านั่นบ่
บ่ไปกดไปเบิ้งโลดบ่ต้องเบิ้งดอก
อ๋อเข้าสามตัวอยู่ได้น้องงวดที่
เขาสองอันนี้เขาสี่หก
เข้าสี่หกหก
เขา
สี่หกสอง
สี่
ฮะ
สี่หกสอง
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 เขาโตโตด
ตัวโต
อื
ตามตัวบ่เขาผู้ใดเขาเบิ้งในเฟซพอสิเห็นล่ะ
ม ครับ
ครับ
อืมงวดนี่ก็สิปล่อยตั้งแต่ต้นงวดเลยเนาะปูเนาะ
ตัวก้อนเขาน่ะเขาสิว่าลักไก่เขา
เออเดี๋ยวสิว่าลากไก่เขามาขากิน
เลขเลขนี่ สูตรสูตรนี่เขาเอิ้นสูตรล่อไก่ออกจากนกเลย
ฮะ
สูตรล่อไก่ออกจากเราเด้อ
สูตร
สูตรหล่อไก่
สูตรหล่อไก่
ล่อไก่แล้วให้ไก่มันออกมาครับจับเอาความแล้วเนาะ
โอ้เอาหยังหล่อมัน
เออ
เอาสูตรนี่แล้วล่อมันเนี่ย
มีสูตรหล่อไก่อีก
ว่าแต่เขาเปลือก
โอ้หมู่เฮาออกหมู่เฮาส่งก่อนเขาของสิปั๊บ
อ่า
หมู่เฮาบ่ทันเน้นไว้น่ะ
ครับ
อ่า
เลขเฮาทันเน้น
อืม
มันไก่มันก็ออกมาในโทรศัพท์หมู่เจ้าแซวแม่นล่ะ
อ่า
ก็เบิ่งเอาตัวตัวใดเขาเน้นแห้งๆก็เลขของเฮา
อ่า
อืม
อ่า
ตัวนั้นละวับ
อืม
นี่น่ะสูตรผู้เสือ
อืม สูตรปูเสือหล่อไก่
สูตรล่อไก่เขาเอิ้น
สูตรหล่อไก่
นี่
ปูเสือหล่อไก่อ้าวแสดงว่าหล่อไก่ออกจากโลก
อ่าสามตัวมีอยู่
เออสามตัวนี่เอาไว้ก้อนนี่สามหาง
ครับ
อื
แล้วสุดสุดท้ายจังสีวงกลมให้สองตัวนี่ก็สิเอาไว้
ม ครับ
อืม
สุดท้ายยัง
โอ
ยังสิอันนี้ให้
้เพิ่นเน้นที่สองตัวนี้
นี่
เน้นหาหาง
อืม
จากทั้งหมดแปดหาง
มันชุดชุดนี่มันจะมีบนล่างนี่
อืม
เขียนแบบใหม่ตัวเด่นอีหลีมันมันตัวเด่นที่ที่มันจะมากกว่าหมู่มันมีอยู่สองคู่
อืม
อ่า
ปากกาแดงเลยตัวเด่นมัน
ตัวเด่นปากกาแดงรถ
ครับ
อืม
อืม
ตัวเด่น
สองคู่นี่มันยังซิ่งกันอยู่นี่
ครับ
มันสิมาตัวใดบ่ทันฮู้
อื
แต่มือสุดท้ายยังสิวงให้ตัวเดียว
ม อืมเอาวงครึ่งงวดที่แล้วหกสี่สี่หกเนาะปู่
ได้ บัดสุดท้ายก็ปั๊บ
อื
มันสิฮู้ตัวตัวใดยังก่อนก็ตัวนั้นแหละ
ม
อืม
อืมอืมเบิ่งทรงนี่ปู่นี่สิมั่นใจเจ็ดสองเลย
เออ แม่น
อ่านใจเบิ่งอ่านใจตัวใด
อ่านใจเบิ่ง
เจ็ดสองแปดสอง
อืมเจ็ดสอง
นี่ เขาเขียนไว้ให้เบิ่งตัวอย่างมันนี่นี่
สูตรหล่อไก่ออกจากเหล้า
นี่นี่ตัวอย่างมันนี่เขาจับไว้แล้วนี่
อ๋อนี่นี่นี่มันมาแล้วนี่
อื
นี่นี่ตัวมันนี่
ม
ปู่คือสิเขียนให้หลายๆตัวบัดทีนี้สิมาเน้น
โต๊ะนะ เน้น
โค้งสุดท้ายเฮาสิมา
เน้นโค้ง
เท่านี้
เน้นเอา
สุดท้าย
เน้นเท่านี้
อืม
ใช่แต่แต่อันพวกนี่มีวังล่างเลยนี่
ฮะ
แต่ชุดนี้เสียลงล่างเลยชุดติดศูนย์นี่
ติดศูนย์ลงล่าง
อืมสองกับแปดเด้อรูดไปเลย
งวดนี้
อ๋อวิ่งสองกับแปดแม่นบ่
งวดนี้ให้วิ่งสองกับแปด
แต่รูด สองกับแปดแล้วรูดสองตัวเดียวบนล่างเลย
สองอย่างเดียวเลย
อืมมันวิ่งมันจะมีสามตัวด้วย
เลขเด่นบอกว่าง่ายๆคือปู่คือบอกว่าเลขเด่นคือ
สองศูนย์แปด
อืม
เลขสองแม่นบ่
สองศูนย์แปด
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 แต่
อ๋อ
ให้แต่ผู้สิรูดตัวเดียวบนลูกก็รูดสองล่างสิรูดตัวนี้นี่
อืม ศูนย์
อืม
ล่างรูดศูนย์บนรูดสอง
อื ม
ตัวนี้ดีบดีสิมาอีกนี่มันสิตีกับผู้หกศูนย์
ครับ
อืม
หกศูนย์ออกศูนย์หกมันออกทึ่งๆแล้ว
อืม
มันมาออกแปดแปดเจ็ดแล้วมันออกศูนย์เก้าศูนย์เก้าแล้วมันออกสองศูนย์เหมือน
อื
ครับ
ตีกลับมาเนี่ย
ม
ปู่เสือสายเขมร
นะเท่านั้น
ศูนย์นี่ปูมักลางแม่นบ่
ค่ะ
ศูนย์นี่มักลาง
อืม
หลักติดศูนย์นี่
ครับ
สี่ตัวนี่
สี่ตัว
หนึ่งสองสามนี่รักนี่นะสี่คู่นี่หนึ่งสองสามสี่
ครับ
เดี๋ยวสุดท้ายลงลงล่างสิบอกว่าล่างเอา
อืม
สุดท้ายสิเน้นให้ตัวเดียวไปเลย
ครับนี่ตัวเดียวบนล่างไปเลย
อืม ครับ
บัดบัดเลนมันจังบหนักนะ
อืม
เฮาเล่นเล่นตัวเดียวเฮา
คือเฮ็ด คือเฮ็ดไว้หลายๆนี่ สับขาหลอกเขาแม่นบ่
ครับเลขมันสูตรมันธรรมดาสูตรมันมีเท่านี้
อ๋อ ตามสูตร
ปูเก็ตปั๊บนี่ปูสิเห็นเอาให้ให้ไปก้อนหมู่พ่อหยัง
อืม
พอเลขเขาออกมาปั๊บเฮาก็เก็บเบิ่งเลขสร้างใหญ่ๆเขาเนาะ
อืม
พวกใหญ่ๆเขาออกมาเขาเด็กเขามันดังตัวใดมันสิมา
ครับ
มันถือเลขเฮาเฮา
มันสิมาเด่นกับของเราบ่
เออซ้ำซ้ำเขาเน้นเลขเขาออกมาปั๊บเลขเขาเด่นซ้ำเขามาเน้นเลขให้เฮาเด้
ไม่ไม่ไม่เป็นของงวดที่ผ่านมา
อืม
ซ้ำเขามาเน้นเลขเฮาเฮาสิฮู้ตัวเอาเลยบัด
อืม
ฮู้ตัวซื้อเลยเท่านั้นแหละ
คือซับขาหลอกไก่เข้าไว้ก่อนซับเขาเอิ้นว่าหลอกไก่ออกจากโลก
ออกไก่ออกจากโลก
สูตรหลอกไก่ออกจากโลก
อ่า
อืม
ครับผม
สูตรนี้มีโพสเฮ็ดดอก
ครับครับครับ
อืม
ครับผมครับครับ
เฮ็ดแต่สูตรนี้นะตลอด
ครับ
ครับโอเคครับ
อืม
ไปเอานี่
สูตรนี่
งามโพดเลย
งามโผดเนาะ โอ
เบาที่เอาไปถิ่มเข้าไปเด้อ
้ อย่าเอาไปถิ่มเข้าป่า
โอ้ยเบาที่ก็จักสิ
เป็นจะได้บาที่สองไปถิ่มเข้าป่าบ่ปู่
ถิ่มเข้าป่าต้องบ่เอาพระบาท
เออ บ่เอาพระบาทว่าซั่น
อืม
โอ้ยอยากได้พุ่นดอกปู่เอ้ยวาสนาบ่ฮอดแหม
บุญมีแต่กำบังเขา
แม่น บังบ่บังธรรมดาดอกปู่บังมิดเลย
บุญมีแต่กำบัง
เอ่อเล็กเล็กเว้งปู่อิหยังก็
วิ่งวิ่งหยังปู
สอง
สองศูนย์แปด
สองศูนย์แปด
สามโตสิมาสองโต
อืม
วิ่งบนล่างนะวิ่งบน
เลขวิ่งเพิ่น
วิ่งวิ่ง
ล่างนะ
วิ่งนี่
วิ่ง
วิ่งบนล่าง
ปูให้เน้นตัวใดเด็กวิ่งเลยเน้นเลยสิมักแห้งที่สุด
ลูดตัวเดียวเลยเนี่ย
อืม
วงกลมให้เลย
อ่า
วิ่งสอง
อ๋อวิ่งสองตัวเดียว
อ่ะนะครับท่านผู้ชม เฮามาตามปูเพิ่นมันเป็นเลขสูตรเลขสูตรนี่
ครับ
บ่ฝันดอก
หลายคนหลายท่านในเรื่องของเลขวิ่ง
อืม
ต้องใส่เลขสูตรนะครับแต่ว่าเลขฝันเลขหยังก็ว่ากันไป
สูตรสองหกสามหนึ่ง
ตั้งแต่ต้นงวดนะครับ
อืม
ท่านผู้ชมสังเกตว่าปูงวดวันที่สิบหกนี่ปล่อยเลขวิ่งที่สองศูนย์แปด
ครับ
เน้นมาที่สองนะครับ ซื้ออีหยังก็ได้ขอให้มีสองงวดนี้เนาะ
ครับ
รูดสองบน
นะครับอืมวิ่งรูดที่สอง
ติดสองสูตร นี่ไม่ติด
สอง
รูดสองบนรูดศูนย์
เลขสามตัวนี่
อ่า
ล่าง
มันบ่ติดเลขสามตัวนี่บ่ได้เงินหรอก
อ๋อ
ได้ปู
นี่มันบ่บ่มีเลขสามตัวนี่บ่บ่
งวดวันที่สิบหกนี่เนาะถ้าบ่มีสองศูนย์
ซื้อให้ ซื้อให้ติด
จับใส่ตัวใดก็ได้นี่
แปด ครับผม
อืม
เอา
เลขสามตัวนี่
อย่างเส้นมักสองแห้งนี่ก็คือสองสอง
สอง
ถ้าจะ
กับสองศูนย์สองแปด
เจ็ดกับสองแปด
เออของเฮาเอาไปเสียบใส่ตัวใดก็แล้วแต่
จังซี้ อื
บัดโยมมีเลขกับของดีๆก็มาจับใส่ตัวนี้ก็ได้
ม
ครับ
อ๋อครับ
บัดว่าเลขโยมเด่นหาเด่นแปดเด่นเก้าโยมก็เอามาใส่ได้เด่นสองเด่นสามจังซี่นะ
อืม อืม
ครับ
มันมีสิทธิ์ได้
ครับผมเอานะครับถ่ายสุดมีหยังให้พร
โทรศัพท์โทรศัพท์
ญาติโยมเนี่ย
โทรศัพท์ปู
โอ้ก็ให้ร่ำให้รวยหั่นติเนาะ
ครับผมครับ
ครับ
ให้ลำ
ครับ
เขาคือเก่า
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 เฮ็ดจังได๋ก็บ่อยู่
แมน
เขาคือเก่า
บ่าไหวก็บ่ฟัง
โยมไปถ่ายเอาเลขแน่นั่นเด้อจุดธูปมื้อเช้า
ครับผม
ครับงวดนี้
ครับถ่าย
งวดนี้ปู่ว่าจะได้เกาะเฮ็ด
เฮ็ดจังได๋ก็ถือบายปู่ไว้ก็บ่อยู่เขา
บะอีปูไว้ก็บ่อยู่
อืม
เฮ็ดจะได้กับเขา อืม
ครับผมครับนมัสการครับปูขอบพระคุณหลายๆครับผมครับ
นมัสการครับ ครับสาธุ
โทรศัพท์
สาธุ สาธุครับผ
โทรศัพท์
ม แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ